สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้อยู่ในเมืองพี่น้อง ฝนตกแฮง มาซ่อมรถ รถมอเตอร์ไซค์ มาซ่อมรถ มาแล้วก็ติดฝน ยังไปบ่ได้ อยู่ฮ้านลุง ฝนแฮงๆในเมือง มานำทางแล้วก็หนทางเปื้อน แบบมันตกเมื่อคืนเนี่ยนะ แบบตกบ่แฮงปานใด พอดีทางเปื้อน เข้ามาในเมืองพัดแฮง ทางนี้พัด ขาเมือส่ำสิเมือยากพี่น้องเอ้ย ทางเปื้อน ลุยขี้ตม ฝนตกแฮงพี่น้อง หลังจากบ่ได้ตกมาหลายมื้อ กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝนหากะหย่าเซา หย่าตก ฝนหากะหย่าตกจ้า ตำข้าวปุ้นยามจักโมงเลยเนี่ย
ตำข้าวปุ้นยามแลง สิฮอด 4 โมงแล้วเนี่ย มุดจอมากินนำกันพี่น้อง สุผู้สุคน แซ่บๆ แซ่บแท้แน่นอน ตำข้าวปุ้น ใส่หน่อไม้ต้ม โอ้โธ่ แล้วแต่ผู้มักพี่น้องเนาะ แซ่บนำผู้มัก คักนำผู้กินเพิ่นว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย มุดจอมากินนำกัน ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่เหนืออยู่ใต้ อยู่ไทย หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดีพี่น้องเนาะ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
พี่น้อง ตำข้าวปุ้นนำกันเด้อ
เด้อพี่น้องมาเด้อ
ตำข้าวปุ้น
มีหยังนั่งอยู่ นั่งกับไผทำแม่
ไผถิ่มแล้ว มันเบิดแก๊ส
เบิดแก๊สละ
มันหิน
จ้ะ
แก๊สมันยังหลายอยู่
ผ้าก็หึ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย เอายาวยาวยาวซะเพิ่นว่า โหยาพุดเราไปเลี้ยงงัวแล้วอีแหละ ทางโตโน่ใส่เบ็ดกบมันอยู่บ่ปีนี้
มันอยู่
พอได้ป่นได้แจ่วอยู่บ่
ก็ได้กุ้มแม่อยู่ว่ากุ้มน้องอยู่ว่า
โอ้ เมื่อคืนนี่ได้จักตัวเมื่อคืนเนี่ย
หา
โอ้ ตอนเช้าเด้
หาคือกัน
ตอนเช้าก็ได้หาตัวใหญ่แล้ววะ
เออได้อยู่
โอ้ พอได้ต้มได้จบพอได้ต้มได้ป่นได้แจ่วอยู่
กบอึดพี่น้องเอ้ยปีนี้
คือว่าหมอโนอยู่อยู่บ่วะ
อืม
คือว่าตัวบ่อยู่ ก็เลยใส่ปักเลอะไปซะ
<laughs>
เอาเราแสบหูเลย มาเด้อพี่น้อง กองไฟ
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยมุดจอมากินน้ำกัน
เผ็ดบอกคุณนาย นี่ก็บ่ได้เห็ดเผ็ด
แล้วเอากินน้ำระบาด
มันอยากคือตอนกินกับหมากกะทิ
มาเด้อ เออกะแม่ขออนุญาตใส่มือจังแซ่บ ตำข้าวปุ้นแห้งได้บ่แม่นข้าวปุ้นสด
แต่ข้าวปุ้นแห้ง
ขอบคุณมาก
โอ้ยได้
วาบ แซ่บ จดจาดเลย
กินกับผักอะไรครับ
ตำข้าวปุ้นแห้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นลวก ตำใส่กันกับต้มหน่อไม้โอ้ยแซ่บขนาดเลย
เอาคือบ่เอิ้นมาเสียเฮ้ย บ่เอิ้นอะไรก็
มือก้อนนะได้ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยน้องโตโน่นะ
โอ้
โอ้ผ้าก็ได้ เห็นอะไรกินไอ้โตโน่ ฮะ
แกง
แกงกินปลาคอใหญ่นะ
อืม
ป๊อดโทษได้ยังกินเบิดอะนะ
กินหลายคน สั่งอีก
<laughs> ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยมือนะใส่เบ็ดแพ้น้องโตโน่
ได้ จำบ่แขน
ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกก็ได้ตัวปลาดุกใหญ่
ลูกก็ได้ใหญ่พ่อก็ได้ใหญ่
กำจนบ่
มาเชียกมาใช่ได้อีก
เราก็ได้ตัวใหญ่คือกัน
อืม
ซ้ำบ่น้ำตัวนะ
อืม
ลืมเอาจานมาลอง
สองตัว
เถอะ โอ้
ใช้น้ำดืดๆดืด
ถึกเฉย
อืมโล
อยู่เพราะอยู่
<laughs> ฮอบ่ไดีนบ่
ห้วยพวก
ให้นะ
ให้หน้า
อืม
มันยังขึ้นให้หน้าเนาะ
โอ้ มันอยู่ยังอยู่ให้นะปลาดุกนะ บ่ทันลงดอกพุ่นเดือน10เดือน11พุ่นจะลงห้วย มื้อน่ะปลาดุกซ้ำบ่แขนเจ้าโตโน่ กำเฮาบ่หุ่มบ่ ปาดโทน้องโตโน่ได้ปลาดุกใหญ่พี่น้องเอ้ย
ลูกเอาหรือทำทำไม
ปลาข้อนะหมายว่าซ้ำอยู่แขนเฮานี่เนาะ เนาะตัวโน่ปลาข้อซับแขนอ่าวนี่เนาะ ตัวโน่กำบ่หุ่มดอก ปาดเท่าตัวโน่ว่ะ
พวกเขาเขาบ่มุนบ่ มันบ่มุน
อยู่เขาหน้าบ้านเขาตัด
เออได้อยู่ให้หน้าบ้านบ่ ปลาข้ออันใดเออ ได้อยู่ให้อัน เขาตัดพญายห้อยนะ โอ้
กูเขาจะตัดมัน
นั่นโคโลเลย มันดีดอยู่ว่าต่อไปนะ
เออดีแทงเอง
บะบะบะโอ้มันก็ยังอยู่เฉยน้องเบ็ดน้อยๆนะ
เอาค่อย
คอยเอาขึ้น เออ
มันแค่รุด
สะอาดเนาะ
จากมือก่อนพี่น้องเอ้ยจากสีไทยคลิปไปหลายรอบแล้วก็น้องโตโน่ไปไทยใช้เบ็ดก็ได้มันหักมันยากเลยบ่ได้ถ่าย
บอกกันเลยว่า ถ่ายอยู่แต่ว่าไม่ได้ อย่าคายหนาเลยพี่น้อง
บ่ได้ถ่าย คลิปก็ได้
มือที่ถ่ายอย่าคายหนาได้มันมานเลย
<laughs> ให้มันมานได้บ่ มือนั่นโอ้ทำไมถ่ายคลิปได้เรื่อง ได้ปลาดุกบอกไงตรงโตโน่กำแลนมาเฮือนเลยบ่มีแนวใส่ บ่มีของบ่ได้ถือเด้
ของบ่ถือไป
ของบ่ได้ถือไป
ไปไหม เวลาไปใส่ก็ถือรถของ
ยันมันบ่ได้ยามเนาะโตโน่
ถือบอก
เอาเราได้แต่ปลาเข่งพี่น้องเอ้ยมื้อนะ กับปลาดุกก็ได้อยู่ตัวบ่ใหญ่ปานใด น้องโตโน่ตอนกลางคืนก็ได้ปลาดุกใหญ่เอ้ยปลาคอใหญ่ ตอนเช้าก็ได้อีกตัวใหญ่ตัวห้ามเนาะปลาดุกนะโอ้เมื่อนั้นอะไรมื้อนั่นนะไปกับอาดานะ เขาบ่ไปกับอาดาแล้วบ่มานปานใด แม่นบ่ <laughs> เพราะบัดนั้น
ไปกับเสียวเอาได้เด้ ประมาณ
บ่มาน
บ่อาชีพถือกันแล้วก็ได้
น้องโตโน่ก็ทาไปแต่น้ำอาดานะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปเท่าได้นะ ได้กูเทื่อนะ บางเทื่อก็น้องโตโน่ได้หลายกว่าอีก เพิ่นมานไปกับอาดาเพิ่นนะ
มันสดยากบ่ได้มันสดยากมันยาว
กินข้าวกันยังมื้อนี้โตโน่
กินข้าวกับกบ
อ๋อต้มบ่หรือป่น หรือ
ปิ้ง
ปิ้งโห
ก็ง่ายนี่ น่าคือกินแกงน้ำมันน่าจะอยากคือว่าเนาะ
แต่เช้าได้เฮ็ดให้ได้กินแต่เช้า
ตกป่น
เบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยังอยู่ป่า
เฮาปลาน่ะยังอยู่ กบเด้อค่ะ
กบ
หมด
ตัวบ่ใหญ่มาก
ตัวบ่ใหญ่ตัวน้อยซ้ำเขียนโม่แม่นี่บ่ซ้ำเขียนโม่นี่
ให้ยังไง
โธ่มีดำไปเช็ดยาใส่ม่วงใส่เฮือนให้บ่ เธอเลอะอยู่นะ ไปทายาม่วงให้เพิ่น เพิ่นกัดถือเขากัดคอเด้ ไปหาผู้สาว หมูกัดคอ บาดมา แซ่บบ่น้องพึ่ง แซ่บแซ่บน้องพึ่งก็ได้
ทีมงานเลี้ยงควาย
<laughs> บ่ได้ไปเลี้ยงบ่มื้อนี้
ไม่ได้ไปสองมื้อ
เช้ามื้อเลย โอ้
กินไม่ตอนใหม่เลย หมักบ่ แกะบ่
ฝนกระตกบ่แห้งพี่น้องเอ้ยพอดีเปื้อนทำนี่ทางไปทางมา พอดีเปื้อนเลยเนี่ย การสัญจรไปมา
ทางมีหมกหินกับไฟเนาะ
มาหินกับ
บ่หลาย
คันทางอัน แถวอุดมไซนะเอาบ่อยู่แม่เอ้ย
มันดินทรายอีหลีแถวนี้
มาหินก็ได้
เนาะบ่เอาบ่อนขี้หินมา
เป็ดเบิดถนนหนทาง ไป
แม่บ่
เพชรแห้งบ่ล่ะ โอ้ตัวเถิกน้องง้อลูกเสียงตัวน้อย
ไปถึกแล้วเรา
นี่มันเถิกเรื่อยๆเลย
เฮ็ดอะไร น้ำมันเฮ็ดอะไร
ทำไมเผ็ดได้ แต่ไม่เผ็ด แซ่บจะจ่ายแล้ว
จดจานเลยบ่ปาดโถ่ โอ้น้องพึ่งก็ไปเติมน้ำเพชรบ่ล่ะ
ขึ้นมาแล้วเฮ็ดบ่ มีสติมันบ่มา
<laughs>
เขาลืมเอามาเขาลืมแบบ เส้นหุงแล้วนี่
แซ่บอยู่ว่าน้องตัวเนาะ แซ่บแซ่บปาดโถ่ ผ้าผ้าอยู่
ยุบเอาเอา สดเนี่ย
บ่ได้ลงผงงัวบ่มื้อนี้ เฮ็ดบ่ได้ออกว่าหาม
ไปหาเพื่อกับงานเงินได้ช่องดอก
ไปหาเครือ ได้เฮ็ดหยังหาม
เฮ็ดไทย
โอ้
ดอกไม้
ดอกบางใหญ่เนาะ โอ้ ได้ใช้หาหมองเก่านะ
ได้
เอา
ทำชุดสิ
เอาควายลงเช้านี่ก็ลืมเบิ่งฟ้าวขึ้นมา ควายลงผูกลงผูกควายแต่เด็ก ลืมมัน ซองมึงนะโพนเคยเอานะ เจ้ายังออกอยู่จัก
เอาเลย
เดี๋ยววิทย์วันพระจังไปใส่เบ็ดนะ
บ่ได้ปลาเค็งบ่ ครับ ใส่
ได้
หมอได้บ่หลายหมอได้แต่ปลาดุกมื้อนะมือใส่กับข่อยนั่นก็ได้ ปลาเค็งหมอบ่ได้ปานใด
อยากกับปลาเค็งเนาะ
บ่ได้แต่ปลาดุกกับปลาคอใหญ่ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะกำลังแซ่บ ขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถึกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดี